วันนี้อยากจะ แลกเปลี่ยนในมุมมอง ที่อาจจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายชีวิต หรือความหมายชีวิตของเรา นั่นคือ be coachable หรือภาษาชาวบ้านหรือภาษาบ้านๆเรียกว่า ว่าง่ายสอนง่าย coachable ก็คือ ปั้นได้ง่ายฮะ อันนี้บุคลิกนี้สำคัญนะ คือปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีคนเก่งเยอะ ที่ออกมาแบ่งปันมุมมองทัศนคติ mindset นะหรือ skill แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า บางทีเนี่ยนะพอเราอ่านเยอะหรือเราฟังเยอะเนี่ย เราอาจจะกลายเป็นอาจจะนะครับ กลายเป็นคนที่ มีความเชื่อความมั่นใจสูงมาก จนถึงจุดที่บางทีเนี่ย ครูเราหรือผู้หลักผู้ใหญ่ปั้นเราไม่ขึ้น คือเราโค้ชไม่ได้เราสอนไม่ได้เราสอนยากละ เพราะว่าเด็ก หรือเราเนี่ย รู้สึกว่าเรารู้แล้ว เรามีความรู้เราอ่านมาบ้างแล้ว อันนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นปัญหาได้ ถ้าเรา อยากจะไปถึงเป้าหมายชีวิตหรือ อยากจะมีความสำเร็จ ในบริบทเราหรือในนิยามของเรา หนึ่งในบุคลิกที่ผมอยากจะแบ่งปันหรือเตือนสติเราในฐานะ กัลยาณมิตรก็คือ เราควรจะขัดเกลาบุคลิก นี้ด้วยนะครับคือเราควรจะเป็นคนที่ สอนง่าย หรือตำหนิได้ง่ายหรือว่าง่ายหรือ be coachable อ่ะโค้ชได้เป็นคนที่โค้ชสอนได้ อันนี้ผมฝากเตือนนิดนึง เพราะเราอยู่ในยุคของ information เราอยู่ในยุคของ information หมายถึงว่า แง่คิดมุมมอง mindset อะไรต่างๆสมัยก่อนเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ นะ จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ ได้ไปเรียนได้ไปสมัครคอร์สหรือได้อ่านหนังสือ แต่ปัจจุบันเนี่ย mindset หรือข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยเราหาได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ นะในช่องทาง YouTube Audiobook นะหรือแม้กระทั่งหนังสือที่เป็นรูปแบบ PDF ไฟล์อะไรเงี้ย มันหาได้เยอะนะครับ นั้นก็หลายคนก็จะมีข้อมูลหรือมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ พอเรารู้เยอะเนี่ย มันก็จะยากละ เพราะเราจะสอน ให้คนอื่นมาสอนเราอะยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นผมว่าเป็นสัจธรรมแล้วก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อไหร่เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ย มันก็จะยากที่จะมีคนอื่นมาสอนเรา อันนี้หัวข้อที่หนึ่งที่ผมอยากฝาก คือ อาจ จะ ขัดเกลาตัวเองนิดนึงว่าเรารู้แล้วเราได้อ่านมาแล้วเราได้ฟังมาแล้ว มันไม่ต่าง หรือมันต่างกับคนที่เขาเคยทำมาแล้วคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ อันนี้ต่างกันนะครับ รู้ อ่านได้รับฟังก็เปรียบเสมือนเราได้รับข้อมูล แต่คนที่เขาเคย เอาข้อมูลนั้นไปใช้แล้ว ผ่านการ ลองผิดลองถูกมาแล้วหรือมีประสบการณ์มาแล้ว เราควรจะอนุญาตนะฮะให้เขาสอนเรา คือวันนี้ผมก็ บังเอิญครูผมกับครูผมก็มีโอกาส มีเวลานะเราปั่นจักรยานเสร็จก็ได้นั่งคุยกัน คือหลายๆอย่างครูผมเขาก็อยู่ในยุคที่อยู่ในช่วงวัยที่จริงๆเขาก็เสียแล้วล่ะแต่เท่าที่ผมดูได้คือเขาอยากจะ ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง คือสร้างเลกาซี่ให้ตัวเองอะ คือเขาก็คงไม่อยากได้ชื่อเสียงอะไรหรอกแต่เขาอยากจะ ปั้นคนหรือ ส่งแนวความคิดในสิ่งที่เขาตกตะกอนมา เขาอาจจะเลือกผมเป็นคนคนนั้นนะเท่าที่ผมดู ผมก็จะแบ่งปันในมุมมองผมว่าหลายๆอย่างที่เขาพูดเนี่ยเขาพยายามจะสอนผมเนี่ยหรือแบ่งปันประสบการณ์เนี่ย ผมก็อ่านหนังสือหรือได้ฟังมาบ้างแล้ว นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมจะต้องเตือนสติตัวเองเสมอว่าทุกครั้งที่ครูสอนเนี่ย เราจะต้องฟังเหมือนมันเป็นเรื่องใหม่เราจะต้องพยายามซึมซับ มุมมอง และประสบการณ์ที่เขา ต้องการจะส่งให้เรา แต่ถ้าเราตั้งต้นด้วยเอ้ยสิ่งที่ครูพูดเนี่ยผมเคยอ่านมาแล้วครับใช่ครับใช่ครับคุณครูพูดอย่างนี้ใช่ครับผมเคยอ่านมาแล้ว มันจะทำให้ เราเนี่ยมีบุคลิกที่ปั้นไม่ขึ้น ผมเชื่อว่าครูหลายคนเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเราทุกคนเนี่ย เคยได้ยินหรือได้ฟังแง่คิดพวกนี้มาบ้างแล้ว แต่เขาอะได้ใช้ชีวิตบนแง่คิดอย่างนั้นมาแล้วแล้วเขาก็รู้แล้วว่ามันแง่คิดอย่างนี้เนี่ย มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรบ้าง นะมันมีจุดพิทฟอลหรือมันมีจุดที่ต้องระวังอะไรบ้างนะฮะ อย่างวันนี้เราคุยกันเรื่องผมกับครูกันบังเอิญคุยกันเรื่องการช่วยเหลือมนุษย์อย่างเงี้ยช่วยเหลือเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วผมก็ชอบพูดว่าเนี่ยหลายคนนี่ชอบเข้าใจว่าหมอนี่รวยหมอนี่มีเงินนะ โดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยหรือคนญาติสนิทเนี่ยก็โทรมายืมเงินบ้างอะไรบ้าง เราก็แลกเปลี่ยนกันในมุมมองนี้ ซึ่งจากทฤษฎีหรือเราก็เคยอ่านมาแล้วว่า ถ้ารักญาติ รักพี่น้องอย่างเงี้ยอย่าให้ยืมตังค์ คือถ้าเขาขอเราให้ไปเลย แต่ให้ในปริมาณที่เรายอมรับได้ว่าจะเสีย ไม่ต้องให้เขายืมคือให้ไปเลยเพราะเมื่อไหร่ที่เราให้เขายืมเนี่ยโอกาสที่ความสัมพันธ์นั้นจะเสียสูง จริงไหมครับหัวข้อพวกนี้เราก็คงเคยได้ยินมาหมดแล้วล่ะ แต่ครูผมมัน แกก็พูดมากกว่านั้นแกก็ให้ประสบการณ์ แล้วก็ ขยายความแง่คิดนี้ให้ผมมองเห็นว่ามันมีอะไรซับซ้อนมันมีอะไรลึกซึ้งมากกว่าแค่ข้อคิด นะ ดังนั้น กลับมาที่เรื่อง be coachable สำหรับผมนะฮะและผมสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับ คนทุกคนฮะที่ร่วมเดินทางกับผมเป็นกัลยาณมิตรผมในช่องทางนี้ก็คือ ถ้าเราอยากพัฒนาตนเองอยากไปถึงเป้าหมายอยากไปถึงความหมายชีวิตเราเนี่ยอย่าลืมนะครับ เราอาจจะเก่งเราอาจจะได้รับฟังแต่อย่าลืมบุคลิก คือเราควรจะเป็นคนที่สอนง่าย นั้นเมื่อไหร่ใครสอนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งรีบไปพูดว่าเราเคยได้ยินเราเคยฟังพวกนี้มาแล้ว อยากให้ปล่อยให้คุณครูเนี่ยให้เขาสอนในบริบทของเขา นะ คลิป ของผมก็เหมือนกันบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าผมพยายามอธิบายหลายชั้นหลายครั้งเหลือเกิน ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะสอนใครอะไรเนี่ยมันสอนด้วยบรรทัดเดียวไม่ได้หรอก มันต้องให้เวลา นะงั้นคลิปที่ผมพยายามจะแบ่งปันความรู้ทางการแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่อย่างน้อย15นาที20นาที ถ้าสอนเร็วเนี่ยบางทีมันไม่เห็นภาพหรอกครับ โดยเฉพาะคนรากหญ้าหรือต่างจังหวัดหรือผู้สูงอายุ บางทีอาจจะต้องพูดช้าๆทบทวนเบรกตรงกลางกลับไปทบทวนอีกรอบนึงเพราะวัตถุประสงค์เราคือเราไม่อยากจะแค่พูดเราอยากจะสอนให้เขาจำ นะ มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อย anyway งั้นอันที่หนึ่ง be coachable ทีนี้คำถามต่อไปหลายคนน่ะ ก็คงสงสัยว่า จริงครับผมเองก็อยากให้คนมาโค้ชผมผมก็อยากให้คนมาสอนผม แต่ผมเนี่ย มีปัญหาตรงที่ว่า พอใครจะมาสอนผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาไม่รู้จริง หรือเขาไม่เป็นในสิ่งที่ เขาพูด เขาไม่ได้ walk the talk อ่ะ ผมก็เลยขาดความน่าเชื่อถือในตัวเขา อันนี้เป็นหัวข้อที่ผมอยากจะแตะอีกนิดหนึ่งคือความน่าเชื่อถือของโค้ช เอาอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อในระบบโคชชิ่งมาก นะครับผมเชื่อว่ามนุษย์เราถ้ามีครู สักคนหนึ่งเนี่ยขอแค่คนเดียวก็พอไม่ต้องสถาบันใหญ่ฮะ ผมเชื่อว่ามีครูเพียงคนเดียวเนี่ย สามารถปั้นเราได้นะผมไม่ค่อยเชื่อในแบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็ เหมือนกับโรงพยาบาลก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้เชื่อในแบรนด์โรงพยาบาล เสื้อผ้าก็เหมือนกันไม่ได้เชื่อในแบรนด์เสื้อผ้า นะ สิ่งที่เราต้องการต้องมีคนที่ตอบโจทย์ได้นะฮะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลในแบรนด์ดัง แต่ถ้าได้หมอที่ไม่ตอบโจทย์ผมก็ไม่โอเค ไปร้านอาหารที่แบรนด์หรูๆแต่ได้อาหารที่ไม่ตอบโจทย์ก็ไม่โอเคใช่ไหมครับอันสไตล์ผมจะไม่ได้ fix ที่แบรนด์ โอเคกลับมาที่โค้ช ทีนี้ความน่าเชื่อถือของโค้ชเนี่ยสำคัญ กลับมาที่ตัวเองก่อนนะฮะ อันนี้คุณอาจจะต้องคุยกับตนเองด้วยว่าไอ้ความน่าเชื่อถือเนี่ยบรรทัดฐานมาจากไหน ผมไม่รู้นะฮะแต่ว่า หลายคนนะฮะอาจจะมีความรู้สึกว่า คนที่จะเป็นโค้ชเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดูดีที่ perfect อาจจะใช้คำว่า perfect เลยก็ได้หรือ near perfect คือเกือบ perfect นะหมายความว่าโค้ชที่จะมาสอนเราเนี่ยโอ้โหเขาจะต้องเป๊ะ บุคลิกดี หน้าตาดี สอนรู้เรื่อง เก่ง รู้ในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขาพูด นะฮะ คือมีความน่าเชื่อถือสูงอ่ะ อันนี้ผมแค่สำหรับใครที่มีนะฮะสำหรับใครที่เข้าใจแล้วก็โอเคแต่สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ อันนี้อยากให้เข้าใจว่า ความเป็นโค้ชเนี่ย มันมาจาก mindset มันมาจากการที่เขารู้ มันมาจากการที่เขาตีแตกในหัวข้อนั้น แต่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้อง walk the talk เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งนั้นก็ได้ อ่ะขยายความนิดนึง เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนก็ได้ครับ เราเคยสังเกตไหมล่ะโค้ชนักกีฬา เอาโค้ชของไมค์ไทสันก็ได้อันนี้เป็น favorite เป็นคู่ favorite ของผมเลย เคยสังเกตไหมฮะโค้ชของนักกีฬาระดับชาติเนี่ย แก่ๆ ตัวอ้วนๆ นะฮะ บุคลิกดูก้องแก๊งมากเลย ถ้าเราดูจากบุคลิกผิวเผินเราก็มองว่า ไอ้นี่มันจะไปสอนใครคนนี้จะไปโค้ชใครอ่ะดูตัวเขาเองสิ เขายังดูผอมเขายังลงพุงอยู่เลยเขายังบางทีพูดไม่รู้เรื่องอยู่เลย เขาแก่ซะขนาดนี้เขาจะไปสอนใคร เห็นไหมครับ คือเขาดูเหมือนเป็นคนที่ไม่น่าจะ perfect หรือไม่ near perfect ด้วยในการที่จะเป็นโค้ช แต่ทำไมอ่ะเขาถูกเลือกให้เป็นโค้ช และเขาปั้นคนธรรมดาที่ติดคุกอย่างเช่นไมค์ไทสันน่ะ ขึ้นมาเป็นนักกีฬาระดับโลกได้ ก็นั่นไงครับ ในเวลาเดียวกันโค้ชนักกีฬาเช่นใน NBA บาสเกตบอลอย่างเงี้ย หรือโค้ชฟุตบอลเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเขาอาจจะไม่ได้มีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เป็นมัดๆอย่างอเล็กซ์เฟอร์กูสันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นั้นความเป็นโค้ชมันไม่ได้อาจจะดูที่ภาพลักษณ์ว่าเขา perfect การเป็นโค้ชก็อาจจะไม่ได้ดูที่ ว่าเขาวิ่งได้แค่ไหนเขาเตะบอลได้แรงแค่ไหน หรือเขาตื่นมาซ้อมก่อนที่เขาจะมาสอนคนอื่นแค่ไหนเขาอาจจะไม่ได้ walk the talk ก็ได้ครับ เพราะเขาไม่จำเป็นคุณต้องเข้าใจเขาไม่จำเป็น การเป็นโค้ชหมายถึงว่าเขาเอา แง่คิด หรือสมการที่เขาตีแตกเนี่ย ที่อยู่ในสมองเขาเนี่ยออกมาเพื่อที่จะปั้นลูกศิษย์เขาให้โต เพียงแค่นั้นเลยครับ งั้นถ้าเราเป็นลูกศิษย์แล้วเรากำลังมองว่า โค้ชของเราที่กำลังจะมาสอนเราปั่นจักรยานหรือสอนเทนนิสเนี่ย จะต้องตื่นมาวิดพื้นจะต้องหุ่นดี กล้ามเนื้อขาเป็นมัดๆอันนี้ก็อาจจะลำบาก นะครับ เช่นเดียวกันครับโค้ชที่เขาสอนคุณเรื่องสุขภาพ หรือสอนคุณเรื่องการลงทุนหรือการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย บางทีชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ perfect ก็ได้นะ เขาอาจจะมีปัญหากับภรรยากับครอบครัวกับลูกเขาก็ได้แต่เขามาสอนคุณคุณก็อาจจะมองว่า จะมาสอนได้ยังไง คุณกลับไปดูครอบครัวคุณก่อนคุณยังเอาครอบครัวตัวเองไม่รอดเลยคุณจะเอาอะไรมาสอนเรา อันนี้ก็ทำให้คุณเนี่ย ปิด โอกาสให้กับตัวเองหรือหมดประโยชน์ ด้วยความคิด ของตนเอง นะ อันสิ่งสรุปก็แล้วกันผมไม่รู้ผมพูดยาวไปหรือเปล่านะฮะแต่ผมพยายามจะขยายความให้คุณเห็นภาพว่า คนที่จะเป็นโค้ชเนี่ย สิ่งที่เราต้องโฟกัส ในตัวโค้ชคือ mindset เขาสมการที่เขามี เราอย่าไปโฟกัสชีวิตเขา อย่าไปโฟกัสเบื้องหลังเขาหรือวิถีชีวิตเขา เพราะแต่ละคนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาสอน แล้วแต่จุดยืนเขาแล้วแต่ณเวลา moment นั้น นะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องได้จากเขาคือสมการที่เขาพยายามจะแก้ให้คุณ ขอยกตัวอย่างอันสุดท้ายกันแล้วกันที่ผม เห็นใกล้ตัวมากที่สุด ก็คือ พระหรือว่าpreacher คนที่สอนศาสนาอย่างนี้ดีกว่า ครับ อันนี้ก็จะโดนมากเลยฮะ คนที่สอนศาสนาหรือเผยแพร่ศาสนาเนี่ย พอ คนเนี่ย ไปเช็คประวัติเขาเห็นว่าเขาเคยเป็นมาเฟียหรือเป็นนักเลงมาก่อนแล้วกลับเนื้อกลับตัวมาเป็น คนที่สอนศาสนาเนี่ย พอเราไปฟังเขาเนี่ยมันก็มีคนมาบอกว่ารู้ประวัติคนนี้หรือเปล่า เขาเคยเป็นมาเฟียมาก่อนนะ เขาเคยเป็นนักเลงมาก่อนนะ ตอนนี้ดูแล้วเธอจะไปเชื่อเขาได้ยังไง ใช่ไหมครับหรือนักปรัชญาหลายๆคนที่ผมฟังผมก็จะมีเพื่อนบางคนที่มาค้านผมนะเพราะเขาไม่ฟังคนพวกนี้เลย ไปดูประวัติดิคนนี้ไม่ค่อยโอเค ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนผมเสมอว่า ผมว่าเราอย่าไปปิดกั้นโอกาสตนเองที่จะซึมซับหรือรับความรู้จากคนที่เขาเผยแพร่ดีกว่า เราไม่รู้หรอกว่าอดีตเขาเป็นยังไงและเราไม่สนมันไม่สำคัญ สิ่งที่เราอยากได้คือสิ่งที่เขาสอนคืออะไรสาระที่เขาต้องการจะแบ่งปันคืออะไร และประสบการณ์ที่เขาจะแลกเปลี่ยน ใครไปรู้ล่ะ ประสบการณ์ที่ไม่ดีของเขาเนี่ย เขาอาจจะได้เรียนรู้หรือตกตะกอนอะไรบางอย่างเพื่อมาสอนเราก็ได้ ทำไมอยู่ไม่มองอย่างเนี้ยอย่าไปเอาอดีตคนหรือวิถีชีวิตคนมาตั้งต้น แล้วไป ตีเส้นว่าสิ่งที่เขาสอนมันไม่ valid นะฮะ เช่นกันครับบางที หมอที่อาจจะดูอ้วนท้วมดูไม่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยแต่เขาสอนเราเรื่อง คุมน้ำหนักอะไรเงี้ยเราอาจจะมองหมอยังไม่คุมเองเลยมาสอนอะไรเรา อันนี้ผมว่าอยู่ก็อาจจะพลาด มันไม่ใช่หน้าที่อยู่ที่จะไปติเขาหรือจะไปจัดเขาอ่ะ หรือไปวิเคราะห์เขามันหน้าที่เราก็คือเราเป็นนักศึกษาหรือเป็นคนไข้เราต้องฟังสาระในสิ่งที่เขาต้องการจะบอก ไม่รู้ว่าจุดยืนของหมอคนนั้นเกิดอะไร นะเขาอาจจะไม่มีแรงบันดาลใจหรือเปล่าเขารู้แหละเขาทำเป็น หรือไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่สลิมฟิตมาก่อน เราอาจจะผ่านช่วงอะไรในชีวิต กินยาแก้ซึมเศร้าหรือเปล่าไม่รู้ ครับเราไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นนะ ดังนั้น หัวข้อที่2ที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า ถ้าเราเปลี่ยนบุคลิกเป็นคนที่ coachable แล้วเนี่ย เราอย่ามองหาโค้ชที่ perfect เราควรจะหา mindset หรือสมการที่ perfect จากคนคนนั้น ใครล่ะ นะฮะ ก็นำไปสู่มุมมองสุดท้ายของผมก็คือ แล้วจะเลือกโค้ชคนไหนดีล่ะ อันนี้ผมเองก็ พยายามนะฮะ หาโค้ช ในชีวิตตนเองมาตลอด นะครับ ผมก็ ระหว่างที่ผมโตมาเนี่ย ผมก็ต้องดิ้นรนชีวิตพอสมควรนะ ผมก็มีตัวอย่างหลายอย่างนะทั้งดีทั้งไม่ดี ผมก็ดูแม้กระทั่งสถาบัน ดูหลายๆแบบ แต่สุดท้ายเนี่ย การผมพูดได้แค่นี้เลย คุณจะหาโค้ชที่ดีที่สุดให้กับตนเองได้เนี่ยมันเริ่มจากการที่คุณทำการบ้านกับตนเองก่อน อันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะ ก็คือผมพยายามจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะมันก็อาจจะดูขัดๆนิดนึงนะ ก็คือ anyway ผมกำลังจะบอกว่าอยู่กำลังจะมองหาโค้ชที่ดีที่สุดให้กับตนเองเนี่ย มันเริ่มจากคุณเข้าใจตนเองมากแค่ไหน คุณเข้าใจบุคลิกของความเป็นโค้ชแค่ไหน ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับการสะสมคุณอ่านหนังสือคุณฟังคุณอะไร พอคุณผ่านคนคนนั้นปุ๊บคุณจะมองออกเลยว่าใช่เลยฮะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการกำลังมองหาอยู่ ช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยก่อนที่ผมจะตัดสินใจมาเรียนหมอปอดเนี่ย ผมเองก็อยากไปเรียน เริ่มจากหมอหัวใจก่อน นะผมก็ไปอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมก็ชอบนะอยากจะมาเรียนหัวใจมากเลย แต่ว่าถึงจุดหนึ่งก็ไม่ได้อิมเพรสมากคิดว่ามันไม่ตอบจริตตัวเอง จนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเรียนปอด ก็ดูสถาบันนะ แต่บังเอิญเนี่ย ลิขิตผมเนี่ยพาผมไปเจอครู ซึ่งเป็นครูที่ผม ยอมให้ได้ทุกอย่างเลยครูท่านนี้ผมรักมาก ซึ่งเขาเป็นมากกว่าแค่ครูเขาเป็นโค้ชไลฟ์ของผม เขาเป็นกัลยาณมิตรที่ผมไม่รู้จะขอบคุณพระเจ้าได้ คำว่าขอบคุณคงไม่เพียงพอแต่ anyway มันมาถึงจุดหนึ่งที่ผมจะต้องตัดสินแล้วว่า ผมจะไปเลือกสถาบันหรือจะไปเรียนกับโค้ชคนนี้ซึ่งไม่ได้อยู่ในสถาบันแบรนด์ดัง ตอนนั้นผมก็มีคนสนับสนุนที่จะไปส่งผมไปเรียนในแบรนด์ดังๆผมก็ให้เวลากับตนเองมากนะวันนั้นเพราะมันเป็นการตัดสินที่ ค่อนข้างเซนซิทีฟมากแล้วก็ มันจะมีผลตามมาเยอะในเมืองไทยอะนะ อยู่จบหมอแล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่ใน associate กับแบรนด์ดังๆเนี่ย วิถีชีวิตหรือว่าการงานมันก็เปลี่ยน choice มันก็จะ limit ผมก็คิดอยู่นานมากเลยนะจนกระทั่ง ผมก็ตกตะกอนคืนนั้นเลย ระหว่างเลือก ครูหรือเลือกสถาบันเลือกโค้ชหรือว่าเลือก institution ผมเลือกโค้ช ผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร สิ่งที่ทำให้ผมเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นที่มีศักยภาพมากขึ้น ผมไม่อยากฝากไว้กับสถาบัน ผมอยากฝากไว้กับมนุษย์กับบุคคล ซึ่งผมมองออกว่าโค้ชคนนี้เนี่ย เป็นสุดยอด ที่ผม จะเจอมาละ สิ่งที่ผมมองออก ก็เพราะว่าผมทำการบ้านเรื่องพวกนี้มาสะสมมาพอสมควร จนกระทั่งผมมองออกว่า เนี่ยคือเพชร เนี่ยคือ diamond นี่คือ diamond ที่แบบผมไม่รู้ว่าคนมองไม่ออกหรือยังไง แต่นี่คือท่านคือ diamond เลย แล้วผมอยากจะไปอยู่กับ diamond ท่านนี้ ก็กลับมาตอบ ขออนุญาตแบ่งประสบการณ์ตนเองนะฮะ แต่ผมอยากจะแชร์ตรงนี้ว่า หัวข้อสุดท้ายคือมักจะถามว่าแล้วโค้ชคนนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ ผมก็จะตอบว่า อยู่ไม่มีวันหาเจอหรอก ถ้าอยู่ไม่รู้ว่าโค้ชคนนั้นเนี่ยลักษณะหรือบุคลิกเป็นยังไง ก็เหมือนกับ ถ้าผมเอาหินก้อนหนึ่งมาให้คุณเนี่ย แล้วคุณไม่มีความรู้เรื่องหินเลยเนี่ย คุณก็จะไม่เห็นค่ามัน แต่ถ้าคุณมีความรู้เรื่องเพชร คุณก็จะบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่หินนะ นี่มันคือเพชรนะ นั่นแหละฮะ คุณก็จะให้คุณค่ากับหินก้อนนั้นมากเลย นั้นจะสุดท้ายคุณจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเองแหละต้องทำการบ้าน คุณเองอ่ะต้องให้ความสำคัญ กับการศึกษาบุคลิกมนุษย์ การศึกษา character ที่ดี การศึกษา โอ้ยหลายๆอย่างอ่ะ anyway นะฮะ ก็ผมก็อยากจะแบ่งปันในมุมมองนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเราทุกคน ดังนั้นวันนี้สรุป ขับรถไปด้วยฟังผมพูดไปด้วยนะฮะ ก็ ผมก็ตั้งใจขับรถนะครับ คลิปก็อัดไปเรื่อยๆ ก็ลองดูว่ามันได้ประโยชน์หรือเปล่า แต่ว่าคลิปกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวนี้ผม อาจจะนะฮะอาจจะเลิกทำแล้ว เพราะว่าผมก็ฝึกนอนเร็วมากขึ้น เพราะว่าผมตื่นมา ออกกำลังกายตอนเช้าให้เวลากับตนเองมากขึ้น anyway ดังนั้น ร่วมทางกัน เราทุกคนจะไปถึงเป้าหมายชีวิตหรือ ความหมายชีวิตเนี่ย อย่าลืมนะครับ be coachable เราควรจะโค้ช ควรจะเป็นคนที่ครูสอนได้ ปั้นได้ ถึงแม้เรารู้ก็แล้วก็ตาม อย่าเพิ่งปิดบัง อันที่สองคือ อย่ามองหาโค้ชที่ perfect อย่าไปด่วนสรุปเขา แล้วก็อันสุดท้ายคือ ก่อนที่เราจะหาโค้ชที่เหมาะสำหรับเราเนี่ย เราควรจะรู้ซะก่อนว่า บุคลิกอะไรหรือ character อะไรที่สำคัญที่สุดในการเป็นโค้ช ขอให้โชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ